นะคะก็ทำให้เหมือนแบบว่าเปลี่ยนความคิดในการทำสื่อในการสร้างสรรค์ผลงานนะคะเหมือนเรามีความตั้งใจที่จะทำมากขึ้นอันนี้คือสิ่งคือจากตอนแรกเหมือนถ้าเรียนที่ผ่านมาคือสั่งทำใช่ไหมคะอันนี้เหมือนเราได้เกิดกระบวนการคิดตั้งแต่แรกว่าเราควรจะทำอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะเหมือนมันเกิด inner ข้างในของเราโดยที่เราไม่รู้ตัวว่า เราเหมือนเรารักที่จะทำผลงานในแต่ละชิ้นที่เราทำค่ะประมาณนี้
ค่ะซึ่งอันเนี้ยเอาไปต่อยอดตอนทำผลงานวิชาการที่เราเรียนจบไปได้เลย
ค่ะก็ที่เปลี่ยนไปแบบง่ายๆเลยก็เหมือนมองสื่อเปลี่ยนไปค่ะจากเมื่อก่อนมองโฆษณาอาจจะแบบมองสนุกเรื่องนี้เป็นอย่างนี้แต่ตอนนี้ก็เหมือนได้รู้เรื่อง MCI ก็เริ่มแบบคิดวิเคราะห์ขึ้นมาแบบอัตโนมัติเลยว่าอ๋อถ้าดูแล้วอ่ะเราจะรู้สึกยังไงนะเรื่องนี้
ค่ะเดี๋ยวครูฝาก music ด้วยนะคะเพลง ได้ฟังยังลองรักลองรวยของโนอุดมแล้วก็ลองวิเคราะห์ ดูแบบวิเคราะห์ดูนะคะอ่ะ
จดไว้ก่อนอย่าลืม
ลองรักลองรวย
ลองรวยลองรวยก็เพลงหนึ่งลองรักก็เพลงหนึ่งนะคะ อ่ะเชิญค่ะไปต่อ แถวหน้าก็ได้สามคนเชิญด้านหน้าเลยค่ะ
หลังจากที่เรียนคาบแรกนะครับ ก็ได้รู้เหมือนที่เพื่อนบอกเลย แต่ที่สำคัญก็คือว่า บางทีทุกคนเคยทำหนังสือนิทานตั้งแต่มัธยมต้นมาเลยไล่มาเหมือนเราเนี่ย อาทิตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างเลยมันสะท้อนมากเลยผมเคยแข่งระดับจังหวัดได้ด้วยได้เหรียญทองด้วย ทีนี้เราไม่รู้เลยเราไม่ได้เป็นคนเขียนบท อันนี้เขาจริงๆเลยแล้วกลับไปทวนเมื่อคืนว่า มันสามารถมองได้หลายอย่างมากกว่านั้นทำไมเนื้อหามันถึงเป็นแบบนี้กรรมการถึงจุดแบบเนี้ยอ๋อแสดงเพราะว่าเราไม่ได้ดูส่วนของเนื้อหาเราส่วนของตกแต่งเรารู้ว่าหนังสือกว่ามันจะออกมาได้แต่ละเล่มมันคัดสรรเป็นแบบ เป็นตัวเลยสุดยอดมากเลยความเข้าใจตรงนี้แหละครับ จริงๆวันนี้เลยครับกล้าพูดเลยว่า รางวัลระดับแบบ professional ตอนนั้นดีใจมากเอ้ยก็ใช่ดีใจที่ว่ารูปสวย แต่กลับไปมองว่าข้างในมันคืออะไร จริงๆครับมันสะท้อนแล้ว มันซาบซึ้งกันตอนนั้น แล้วมันย้อนกลับมาเกือบ10 ปีในวันนี้ คืออ๋อ มันมากกว่าที่เราเห็น ขอบคุณมาก
ค่ะ
ขอให้ทุกคน นำไปใช้ต่อไปเหมือนอาจารย์บอกเลย
ค่ะ
ดีมาก
ก็สิ่งที่ได้ก็คือแบบ ได้เรียนรู้การทำชิ้นงานเป็นขั้นตอนค่ะ ระดับการดูคลิป การเริ่มจากการแต่งเนื้อเรื่องคิดเอามาประยุกต์ การแก้ปัญหาว่า ปัญหาอย่างนี้ต้องใช้เนื้อเรื่องประมาณไหน แล้วก็เอามา แล้วก็คิด เนื้อเรื่องคิดรูปคิดฉากแต่ละรูปให้ตรงกับเนื้อหาค่ะ แล้วก็มาเป็นรูปเล่น แล้วก็การลงสีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ของพี่นะคะคือพี่จะเป็นเหมือนอาจจะอายุเยอะก็มีประสบการณ์ การแต่งเนื้อหาได้นู่นนี่นั่นหลายเรื่องพี่แต่งได้แต่ว่า พอแต่งปุ๊บพี่มาดูน้องๆแล้ว เขาวาดรูปออกมาเขานู่นนี่นั่น พี่โอเคมากชอบแบบเฮ้ยเราทำไม่ได้เราแบบนี้คือคิดตัวเองว่าไม่มีความสามารถแบบที่น้องๆทำแบบเนี้ยแต่ว่าสามารถแต่งเนื้อเรื่องได้อะไรเงี้ยก็ชื่นชมทุกคนค่ะ
ดีจังเลยพี่
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
อ่ะสองค่ะ อาจจะด้านหน้าเลยค่ะ เอาเลย
ตั้งแต่เรียนวิชานี้มา เพราะปกติแล้วเมื่อก่อนเราจะดูแบบโฆษณาหรือสื่อต่างๆเราจะดูแบบผ่านๆ แต่เราไม่ได้เจาะลึกว่าเขาต้องการสื่ออะไร แต่เราได้เรียนวิชานี้เราจะสามารถทำให้เรารู้จักแยกแยะวิเคราะห์ว่าสื่อแบบนี้ สมควรที่จะปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยหรือตามกาลเวลา เพื่อให้เกิดการทันสมัยมากขึ้นและสื่ออะไรสื่อออกแบบชัดเจน ครับ
โอเคค่ะ
จากเรียนวิชานี้นะคะรู้สึกว่าการทำสื่อ มันยากค่ะการทำสื่อมันยากเมื่อก่อนนี่หนูไม่ค่อยแบบสนใจเรื่องสื่ออะไรพวกนี้เลย แล้วเรารู้สึกว่ามาทำแล้วเรารู้สึกว่าอุ๊ยภูมิใจคือว่าสื่อคือเราทำสื่อได้อะค่ะแล้วก็แบบว่าทุกคนก็มีความรับผิดชอบอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สื่อแบบว่าทำสื่อออกมาได้ create อะ create แบบว่าน่าสนใจ
อ๋อรู้สึกปลื้มปิ่มกับผลงานตัวเอง เอออ่ะ
หนูไม่รู้จะพูดอะไร
เชิญค่ะลูก ก็อยากพูดอะไรก็พูดนะคะไม่มีผิดไม่มีถูก
เราไม่ครบเลย จะร้องไห้อ่ะ ตามก็จะร้องไห้
ทำมันก็น่าชื่นใจไงคะถ้าเราได้ทำด้วยตัวเราเองขั้นตอนมันก็ ภูมิใจอ่ะ
อะไร
เอาเลยค่ะ
รู้สึกว่ามันก็ <laughs> ก็ยิ้ม รู้สึกว่าเรามองการทำสื่อที่แบบแตกต่างไปค่ะปกติแล้วเราเคยทำสื่อจนชินอะบอกว่าเออเราทำแบบเสร็จส่งไปมองว่ามัน ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมายกับใครแล้วพอมาทำอย่างนี้แล้วแบบพอดู ว่าเออมันก็มีประโยชน์มากกว่าที่เราคิดเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในอนาคตได้ เหมือนการดูสื่ออย่างเงี้ยเหมือนการดูโฆษณาอย่างเงี้ยบางทีเราก็มีนะที่แบบว่าร้องไห้ตามเขาแต่เราไม่รู้ว่าเขาต้องการที่จะสื่ออะไรเรารู้สึกว่าเราแค่อินไปกับเขาเฉยๆ แต่ถ้าเมื่อ เรียนวิชานี้เรารู้สึกว่าเออ เขาต้องการสื่ออย่างนี้นะเขาอยากให้เรารู้ถึงประโยชน์ของ การที่เขาทำโฆษณา
ค่ะก็การเรียนวิชานี้ อย่างหนึ่งเลยก็คือมันเปลี่ยนความคิด ที่เราคิดว่าการดูสื่อดูโฆษณาต่างๆที่เขาสื่อออกมาเราก็แค่อ๋อเขาก็แค่โฆษณาสินค้าแค่นั้น แต่ว่าเราไม่ได้รู้ว่าบริบทของมันนะคะในการแต่ละขั้นตอนอะกว่าจะมาเป็นโฆษณาเออเขาได้ทำอะไรแล้วออกมาเพื่อจะสื่อสารอะไรถึงคนดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็การทำสื่อ เนี่ยก็ตัวเองอ่ะไม่ค่อยได้มีโอกาสทำสื่อหรือว่าลงมือจริงๆอะค่ะพอมาลงมือทำในหลายขั้นตอนจริงๆก็รู้ว่าแบบแต่ละขั้นตอนกว่าจะมาออกมาเป็นเสร็จสมบูรณ์อะมันผ่านอะไรมาการเหนื่อยความเหนื่อยของคนต่างๆกว่าจะได้นอนแค่2 ชั่วโมงหรือว่าอะไรกว่าจะเสร็จออกมาค่ะ แล้วมันเหนื่อยแล้วก็มันสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงกับคนที่ไม่มีโอกาสได้ดูอะค่ะ
อันนี้นะคะ จากที่ได้เรียนวิชานี้นะคะก็คือ อันนี้สิ่งที่ตัวเองแบบเกิดการเปลี่ยนแปลงเองนะคะ ก็ถ้าสมมติถ้าเป็นทางจิตใจก็คือ ถ้าเป็นทางความรู้สึกเนี่ยก็คือเหมือนเราคิดว่าทำไมต้องทำสื่อด้วยแล้วก็แค่สอนนักเรียนไปก็ได้ค่ะไม่ต้องแบบทำอะไรมากมายให้มันเหนื่อยแต่พอเราแบบเรียนวิชานี้เราแบบ เหมือนเห็นความสำคัญว่าสื่ออะคือแบบทำให้เราเข้าใจยิ่งขึ้นอะจาก ที่แบบสมมติเราบอกปากๆเนี่ยนักเรียนอาจจะเข้าใจเป็นนามธรรมเนี่ยแต่ถ้าเรามีสื่ออย่างเงี้ยมันจะเป็นรูปธรรมแล้วแบบทำให้คนเข้าใจมากทำให้เด็กๆอะค่ะเข้าใจมากยิ่งขึ้น ก็เหมือนเวลาเราเอาสื่อมาแล้วเราดูสื่อเหมือนเพื่อนเอาสื่อมาให้เราดู ถ้าเพื่อนอธิบายให้เราฟังอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบงงๆนึกไม่ออก แล้วถ้าพอเพื่อนเอาสื่อมาให้ดูอะค่ะทำให้เราแบบเห็นภาพชัดเจนแล้วก็แบบ กระตุ้นความคิดกระตุ้นจินตนาการอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำให้เราแบบ เห็นความสำคัญตรงนั้นว่าเราควรที่จะแบบทำสื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะให้
ค่ะ งั้นครูขอ2 นาทีสั้นๆยังไหวอยู่